สวัสดีครับนี่คือใครครับ
สวัสดีค่ะเตยค่ะ
มีโซ
มีโซค่ะ
มีโซนะครับเป็นผู้ดูแลกิจการแห่งนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นผู้ดูแลในกิจการแห่งนี้เนี่ยเราทำหลาย ๆ อย่างใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
เราทำแบบอินทรีย์เป็นแปลงเกษตรหรืออะไรฮะ
ใช่ อืมเกษตรค่ะ
เป็นเกษตรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูหัวหน้าแผนกแต่ละแผนกที่ใส่ชุดนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอันนี้คือหัวหน้าแผนกค่ะ
ทางนี้จะเป็นหัวหน้าแผนกแต่ละแผนกนะฮะจะใส่ยูนิฟอร์มชุดเดียวกันเลยใช่ฮะอ๋อเมโซเป็นผู้ดูแลแห่งนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ หนูเลยต้องใส่ชุดนี้ค่ะ
อ๋อค่ะถ้าเกิดดูจากคนที่หน้าตาแบบนี้น่าจะเป็น ประธานกรรมการฝ่ายอาวุโสใช่ไหมฮะเนาะ จะเล่นไหมมีโซ
ไม่อยากเล่นค่ะ
ไม่เล่นเนาะเดี๋ยวเราขอข้ามหัวหน้าแผนกทั้งทุกท่านไปก่อนนะฮะ
ถ้าไม่ข้ามแล้วน่าดู
นะเดี๋ยวไป <laughs> เป็นพนักงานที่ดูแลเรื่องอะไรนะครับตอนนี้
พนักงานถางหญ้าค่ะ
อ๋อพนักงานถางหญ้าเขาจะกินหญ้าเป็นอาหารใช่ไหมนี่ดูนี่โอ้
โอ๊ย ใช่ค่ะ เราจะ
มีเอฟเฟกต์ด้วย
เอ่อ
เราไม่คุยกับเขา
ไม่ต้องคุยค่ะ
เขาอาจจะประท้วงช่วงโควิดอยู่ก็ได้นะเราไปคุยกับเขาเราไปทางโน้นดีกว่า
ใช่ค่ะ โอ๊ย
ทางโน้นเนี่ยเขาดูอะไรนะฮะตรงนี้
ตรงนี้เขาก็
ย้อยน้ำย้อยน้ำย้อยเหรอคะอันนี้น้ำย้อยในแผนกของคุณเนี่ยปกติแล้วก็จะเป็นคนที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมมีแบบ อู้งานอ่ะอู้งานอ่ะ
อันนี้
อันนี้คือยังไม่ได้ตอกบัตรเขาใช่ไหม
ยังค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเขาไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะจัดอันนี้รับมาจากข้าง
เงินเดือนเขาอ่ะ
ไปทางโน้นอ่ะไปทางโน้นไปทางโน้นดีกว่า
หลังค่ะ โอเคค่ะเป็นโรงงานเลย
พาเดินไป
ทางนี้ก็จะเป็น
โอ้ CEO เหรอครับอันนี้สวัสดีครับ CEO อันนี้เป็นผู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่โตมโหฬารที่สุดนะฮะ
สวัสดีค่ะ
นี่ <laughs> CEO ของเรา
คะ
อย่าหาเล่นค่ะ
ฮะ เรามาเล่นเราไม่เล่น
เล่นด้วยกัน
แล้วเราจะลำบาก
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ทำอะไรเนี่ย
ถอนหญ้าจากมะกรูดค่ะ
อันนี้
ถอนหญ้าจากมะกรูดไหนครับมะกรูดเนี่ยฮะโอ้โหดูตรงไหนเป็นมะกรูดครับ
อันนี้
ดูตรงไหน
ยังเป็น size mini อยู่ค่ะ
อ๋อใช่
มีหนามค่ะ
อ๋อมีหนามโอเคให้เขาถอนมะกรูดออกจากหญ้าไปแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ย่าออกมะกรูดค่ะ
ฮะอ๋อถอนโอ้แต่ถอนหญ้าออกจากมะกรูดฝ่ายนี้ก็น่าจะ
อันนี้ระบบไม่มีต้นค่ะ
ทำหนึ่ง ในการถอนหญ้าเนี่ยต้องใช้ทักษะนะฮะต้องมีหัวหน้าแผนกนะฮะเนี่ยนะฮะยูนิฟอร์มประจำแผนกนะฮะก็จะ
หัวหน้าแผนกงาน
มา
ดูแลมะนาวครับ
ดูแลมะนาวเนี่ยฮะเนี่ยอันนี้เป็นการอนุรักษ์ไว้หรือยังไงครับเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นมาทีละนิด
กิ่ง พันธุ์ออกสีน้ำตาลเลยนะฮะ
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นครับเดี๋ยวจะดีขึ้นครับ
กิ่งพันธุ์ อ๋อเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะฮะ
ลงไปลูก
อ้าวอันนี้มีรั้วกั้นด้วยนะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมข้ามรั้วไปดูนะฮะข้ามรั้วนะฮะท่านผู้ชมครับนี่รั้วลวดหนามนะฮะรั้วลวดหนามครับเห็นยังครับท่านผู้ชมครับเห็นหรือยังครับ
อันนี้ลวดหนามค่ะ
อะไร
โอ๊ยเหนื่อยเหนื่อย
ยังไงคุณเห็นตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
เห็นค่ะ
อ๋อ <laughs> อันนี้เป็นหัวหน้าแผนกอีกแผนกหนึ่งนะฮะแผนกนี้ชื่อว่าแผนกอะไรครับ
ใช่ค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ชื่อแผนกตั้งชื่อแผนกหน่อยแผนกอะไรเสียหญ้า ฮะอะไร
ฮะอะไรคือเสียยา
ไม่อันนี้สังเกตว่าอันนี้มันเป็นต้น
ต้นอะไร
ชาวต่างชาติค่ะ
ต้นชาวต่างชาติ
ต้นฝรั่งนั่นเองนะโอ้
ชมอ๋อต้นโหยเล่นเยอะ
hello hello hello
เต้นฮะ
hello ไง
ต้น ท่านผู้ชมครับต้นนี้คือต้นฝรั่งนะฮะเป็นผลผลิต
ก็ฝรั่งอ่ะ เอาไม้ดัน ดันเข้าไปลูก
ในสวนของเราในบริษัทของเราในฟาร์มของเราอันนั้นเป็นผลหัวหน้าแผนก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องลงมือทำเองเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อก็เงินเดือนสูงอะเนาะต้องทำเองนะฮะพวกเด็กๆนี่ก็เป็นลูกมือไปนะฮะอันนี้เราปล่อยให้แผนกเสียหญ้านะฮะเสียหญ้าทำงานไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูแผนกอื่นก่อนนะฮะพริกเนี่ยชื่อสากลว่าอะไรคะเชอรี่เหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อเนี่ยฮะคือแผนกนี้จะดูแลเรื่องของเชอรี่ทั้งสวนทั้งแปลงเลยนะฮะนี่ ฮะ
เพื่อเอาไว้ให้ไฮยีน่ากับหมีป่ากิน
อ๋อแอบมากินอยู่ในคลิปที่แล้วใครยังไม่ดูหมีป่ากับไฮยีน่าที่แอบมากินเชอรี่
ต้องตามไปดู
ต้องตามไปดู
เพราะมันอร่อยมากค่ะ
ไปเถอะ คุณรู้ไหมว่าหมีป่ากับไฮยีน่ามากินเชอรี่ของคุณ คุณรู้ยัง
ยัง
ยังไม่รู้ปล่อยเขาไม่รู้ไปเนาะ
ต้องตามไปดูนะคะ
อันนี้เป็นหัวหน้าแผนกที่นี่เหรอฮะ
ครูคะอย่า
หัวหน้าแผนกหัวหน้าปลูกพริกปลูกมะเขือค่ะ
ดูแลปลูกเฮ้ย
ต้นเชอรี่
หัวหน้าแผนกเข้าใจผิดหรือเปล่านี่คือสวนเชอรี่นะฮะ แล้วก็สวนนึงคือสวนอะโวคาโดรู้จักไหมฮะนะ
อันไหนอะโวคาโด
อะโวคาโดจะโดนตัดไปแล้วอะโวคาโดอะโวคาโดเขียวอยู่นู้นอันนี้เชอรี่นะฮะเชอรี่
อันนี้เชอรี่อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะ
เล่นกันเราด้วย
สตรอเบอรี่ค่ะกำลังจะเพิ่งจะเอาลงดินค่ะกำลังจะแตก
อันนู้นอะโวคาโดค่ะ
อันนั้นอะโวคาโดค่ะ
ตรงนู้น
อะโวคาโดตรงนี้เชอรี่นะฮะดูต้นเชอรี่นะฮะดูดอกเชอรี่เป็นไงดอกเชอรี่ดอกเชอรี่อ๋อประธานกรรมการครับอันนี้เขาพูดดีมากเลยนะอย่าลืมขึ้นเงินเดือนให้ด้วยนะฮะ
อันนี้คือผลเชอรี่ค่ะผลเชอรี่ผลเชอรี่หวาน
อันนี้เชอรี่เชอรี่
หวานมาก
ค่ะมันมีการเปรียบ
หวานมากชิมครับชิมครับชิมเลยครับถ้างั้นหัวหน้าแผนกชิมฮะ
หวานหวานหวาน
เล่นไหม ชิมครับชิมครับชิมแล้วท่านผู้ชมครับทั้งประเทศนะครับเราจะดูหัวหน้าแผนกชิมเชอรี่นะฮะ
เชอรี่ค่ะหวานรับรองว่า
สตรอเบอรี่
นี่ครับสตรอเบอรี่ท่านผู้ชมครับมาข้ามมาพร้อมกับผมใครที่ไม่เคยเห็นสตรอเบอรี่นะครับ เรียนมากับกรรมการฝ่ายอาวุโสคนนี้ไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นเลยนะฮะจริงๆแล้วนี่คือลูกสตรอ
ลูกใหญ่มากลูกใหญ่มาก
ดูสวนสตรอเบอรี่นะฮะ
ลูกใหญ่มากค่ะ
นี่อุ้ยมีลูกด้วยนะเข้าไปดูเข้าไปดูนี่
สตรอเบอรี่ค่ะ
ปลูกไว้นานยังครับเนี่ยครับ
ปลูกไว้นานแล้วค่ะ
นานแล้ว
เด็กๆอย่าเข้าไปค้นคว้าหาใน YouTube นะคะ
ไม่เจอ
ไม่เจอค่ะไม่เจอนะคะ
อ่ะไปที่อื่นเถอะเริ่มงงกับที่นี่ อันนี้ฝ่ายชลประทานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดูแลสูบน้ำมาจากแหล่งน้ำใต้ดินของเราใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่าจะมาไกลนะครับจากไหนครับเทือกเขาอะไรครับเนี่ยทำไมหยดจ่อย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 อย่างเงี้ยนะ ฮะโหลดมาจากไหนฮะ ดูดน้ำมาจากไหนฮะ
โดดมาจากเทือกเขาหิมาลัยครับ
อุ้ยนี่มาจากเทือกเขาหิมาลัยนะคะ
ไม่แปลก
ท่านผู้ชมครับ
ขนาดนี้
ถ้าเกิด
เย็นมาก
มาจากเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยมันจะมาแบบเบาๆ
แล้วมันเย็นมาก
มันไกลไงฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมบอกเย็นมากเลยเหรอ
เย็นครับเย็น
อุ้ยเย็นเจี๊ยบ
ครูคะขอถอน
นี่มาจากไหนเนี่ย
ถอนตังห้องครูคะตอนถอนตังห้อง
นี่เธอจะมายุ่งอะไรกับถอนตังห้องเดี๋ยวฉันทำคลิปอยู่ ท่านผู้ชมครับฝ่ายการเงินของเราก็มาดูแลเรื่องเงินอยู่ตลอดเลยนะฮะถ้ามาจากเทือกเขา ทะเลอันดามันจะเร็วกว่านี้จะแรงกว่านี้นะอันนี้มาจาก
อันนี้หิมาลัยเลยไม่เท่าไหร่
นะคะสัมผัสไม่ได้เลย
นี่อ่ะ
เย็นมากเย็นมาก
ไหนเห็นไหม วิคุณ เดี๋ยวไปบอก CEO ให้เงินเดือนขึ้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
บ่อปลาน้ำเค็มนะครับเราเลี้ยงปลาน้ำเค็มไว้ในสระของเรา เป็นสายพันธุ์ฮะ เดี๋ยวเรานี่ท่านผู้ชมฮะ ท่านผู้ชมครับ โอ้โหที่นี่มันตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
เขากำลังฮือฮาอยู่ค่ะ
อันนี้คือบ่อปลาน้ำเค็มนะฮะ บ่อปลาน้ำเค็มปลาฉลามอยู่ข้างล่างเนี่ยเหรอเนี่ยครับเลี้ยงบ่อปลาฉลามด้วย
เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงบ่อค่ะเลี้ยงปลา
อ๋อ <laughs> อ๋อกองเชียร์โบกมือหน่อยครับโอ้ยอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ วิ นี่มานี่มานี่นี่ เรียกหน่อยท่านผู้ชมครับมันสุดยอดมากเลยนะเขาเลี้ยงฮะ
ตัวนี้
อันไหนฮะอ๋อ <laughs> อยู่ข้างล่างนี้นะเดี๋ยวผมเขี่ยให้ดูนะครับตัวนี้นะโอ้
เขี่ย
วิมันใหญ่มากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ใหญ่กว่าปลาใหญ่กว่าปลาฉลามไหมครับ
คิดดูนะครับนี่ครับอุ้ยเนี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมเคยเห็นปลาที่มันมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ไหม คิดว่าไม่เคยเจอแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
มันเป็น สิ่งมหัศจรรย์มากเดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมเข้าไปในถ้ำของเรา
ใช่ค่ะ เป็นสามสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ
นะท่านผู้ชมครับ ดูลักษณะของฝาถ้ำเฮ้ยเขาเรียกฝาถ้ำเหรอผนังเปล่าวะ
ผนัง
เขาเรียกผนังถ้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดปากถ้ำเข้าไป อุ้ย ในถ้ำนะฮะท่านผู้ชมครับมันจะมีความมืดนะฮะ ฮะ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในถ้ำแล้วครับที่ได้ข่าวว่าเขาปลูกเลยนะฮะ
เห็ดลิน
ปลูกเห็ดลินจือ
จือ
เห็ดหลินจือสายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์
ทางเช่าค่ะ
ถังเช่า
สายพันธุ์ถังเช่าครับไปดูเห็ดหลินจือสายพันธุ์ถังเช่าของบริษัทที่นี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
มานะฮะตรงนี้นะครับก็คือเห็ดหลินจือสายพันธุ์ถังเช่านะครับมันจะไม่ค่อยออกเนื่องจากว่ามันเป็นอะไรอะ
มันออกปีละครั้งค่ะ
มันออกปีละครั้ง
ใช่ค่ะ
อันนี้1 ปีก็เพิ่งโผล่มาให้เห็นค่ะ
ปีไหน
ใช่ค่ะ
รดน้ำก็จะออก
ใช่ค่ะ
ปีไหนขี้เกียจรดน้ำก็จะไม่ออกโอ้มันเป็นสายพันธุ์ที่หายากจริงๆนะฮะ
ไม่ออกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ปึ๊บเรามาเจอป้ายแล้วครับป้ายนี้คือป้ายอะไรครับ To be number one To be number one มีสโลแกนไหมฮะสโลแกนว่าไงครับ
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ยาวเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดท่านผู้ชมครับดูครับสโลแกนของ
ผ่าน
To be number one นะครับเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดแสดงว่าบริษัทนี้ของคุณเนี่ยไม่พึ่งยาเสพติดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ยาสูบเอาไหมครับยาเส้นเอาไหมฮะกระท่อมเอาไหมฮะมีไหมฮะไม่เอาเลย
ไม่ค่ะ พูดถึงกระท่อมเลยข้างๆรั้ว
ฮะ อะไร กระท่อมอะไรครับกระท่อมปลายนาไม่เกี่ยวนะใบกระท่อมสิ่งเสพติดเหล่านี้เราไม่ยุ่งเกี่ยวเลยนะฮะเป็นบริษัทที่โอ้คลีนมากเลยสะอาดมากเลยนะฮะทุกคนเนี่ยไม่มั่วสุมกับยาเสพติดเลยนี่มีสโลแกนนี้ด้วยนะฮะเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดอุ้ยมันเป็นบ่ออะไรคะ
คลีนค่ะคลีนค่ะคลีนมาก บ่อน้ำมันค่ะ
เป็นบ่อน้ำมันค่ะ
บ่อน้ำมันนะฮะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมดูบ่อน้ำมันนะฮะเราจะใช้พลาสติกที่นำเข้าจากเยอรมันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุมไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เพื่อลดการระเหยของน้ำมัน
ใช่ค่ะ
เวลาคุณได้น้ำมันแบบนี้แล้วคุณจะเอาน้ำมันเหล่านี้ไปทำอะไรครับ
เราจะไปใส่ตรงต้นสตรอเบอรี่ตรงฝั่งนู้นนะคะ
ด้วย อะโวคาโดด้วย
อะโดเอา
เจอกันใหม่
ค่ะ
ที่ไหนครับช่องอะไร
ช่องแจ้งเกิดสตูดิโอค่ะ
ช่อง
ครับเจอกันใหม่ในช่องแจ้งเกิดสตูดิโอกับการรีวิวแบบมั่วๆแบบ
มั่วๆค่ะ
แบบเรียวๆค่ะ
นี้นะฮะเดี๋ยวมีโซกับมีเซจะพาไปรีวิว อื่นๆอีก
ใช่
See you again next clip นะครับ
อีกเยอะเลยค่ะ โอเค
bye bye
บ๊ายบาย
เฮ้ย
<laughs>